นาฬิกากำลังเดิน มันเดินไปโดยไม่รอผู้ใด เชกเช่นเดียวกันกับชีวิตของเรา มันจะผ่านเราไปเร็วมาก กี่วันที่ผ่านมา กี่เดือนที่ผ่านมา และอีกหลายปีที่กำลังจะผ่านไป อย่าเสียเวลาอีกเลย จงใช้มันให้คุ้ม คุณรู้สึกยังไงที่ตื่นมาทุกๆวัน และยังไม่เข้าใกล้เป้าหมายที่ใฝ่ฝันเอาไว้ คุณไม่ได้ขยับไปไหนเลย คุณพอใจหรือเปล่า การจมปลักติดอยู่กับที่ไม่ก้าวหน้าไปไหน นี่คือสิ่งที่คุณจะต้องใส่ใจ แก้ไขมัน แล้วลุกขึ้น ก้าวต่อไป และความคิดของคุณนั้นจะไม่สำเร็จด้วยตัวของมันเอง เรื่องราวชีวิตของคุณจะไม่ถูกเขียนได้ด้วยตัวของมันเอง ภาระของคุณจะไม่หายไปด้วยตัวของมันเอง คุณจำเป็นจะต้องจัดการกับมัน และคุณจะต้องลงมือเดี๋ยวนี้ อย่ารีรออีกต่อไป อย่าคิดอีกต่อไป อย่าวางแผนอะไรซับซ้อนอีกต่อไป อย่าหาข้อแก้ตัวหรือเหตุผลอีกต่อไป อย่าหาเหตุผลเข้าข้างตัวเองอีกต่อไป เลิกซะ และลองก้าวไปข้างหน้าดู ทำอะไรสักอย่างดู ณ เดี๋ยวนี้ อย่าหาความอิ่มเอมใจ มันจะไม่มีการถอย ไม่มีแล้วที่เอาแต่ฝันกลางวัน คุณจะต้องชัดเจน วันจันทร์คุณจะทำอะไร วันอังคารคุณจะทำอะไร วันพุธคุณจะทำอะไร ได้เวลาประกอบเส้นทางความฝันด้วยตัวเองแล้ว และคุณจำเป็นที่จะต้องเร่งมือ เพราะเวลามันจะไม่รอคุณ สิ่งที่ตัดสินว่าคุณจะพลาดหรือไม่มันคือเสี้ยววิเท่านั้น ตอนนี้คุณอาจจะช้าเกินไป คุณอาจทำมันง่ายเกินไป คุณอาจจะคิดเยอะเกินไป คุณจะต้องรีบลงมือ และชัยชนะก็จะมาหาคุณในไม่ช้า และปัญหาของคุณก็จะมาลายหายไป จงรีบใช้เวลาที่คุณมีให้ดี ก่อนที่มันจะไม่มีเหลือให้คุณใช้ ใช้มันในการทำชีวิตให้ดีขึ้น ใช้มันให้คุณไปได้ไกลมากขึ้น และที่สำคัญใช้มันอย่างไม่สูญเปล่า แบ่งปันสิ่งที่เรามีแบ่งปันสิ่งที่เรารู้ สู่จักรวาลโลกกว้าง เพราะถ้าเราไม่ทำ มันก็จะไม่มีใครมาทำแทนเรา เพราะเวลานั้นมีค่า จงอย่าทำให้มันเสียเปล่า จงใช้ชีวิตเหมือนว่าจะไม่มีพรุ่งนี้อีกแล้ว และความหมายของชีวิตคุณก็จะเปลี่ยนไป และมันจะเปลี่ยนไปตลอดกาล เมื่อคุณจากไปแล้วเมื่อชีวิตคุณจบลงไป จงอย่าให้เหลือสิ่งที่ตัวเองอยากทำแต่ไม่ได้ทำไว้ในหัว อย่าให้ความฝันใดหลงเหลืออยู่ในตัวคุณ ใช้มันให้หมดทำให้หมด จะไม่มีความเสียใจภายหลังแล้ว เมื่อชีวิตของคุณจบลง อยากให้คุณจากไปอย่างสมบูรณ์ที่สุด ไม่มีอะไรติดค้างคาอีกต่อไป จงทำในสิ่งที่ต้องทำ และหลังจากนี้คอยเตือนตัวเองไว้เสมอว่า อย่าให้ตัวเองเสียเวลาอีกต่อไป
เมื่อผมมองมาที่ชีวิตของตัวเอง ผมจะถามคำถามหนึ่ง และคำถามนั้นผมก็จะถามคุณด้วยเช่นกัน มีใครกี่คนที่จะรู้ ถ้าคุณมีโอกาสที่จะใช้ชีวิตของคุณซ้ำใหม่อีกรอบ คุณจะทำอะไรให้ชีวิตตัวเองให้มันดีขึ้นมากกว่านี้ ยกมือด้วยครับ และนั่นแหละครับคือประเด็น สิ่งที่เราได้ทำ สิ่งที่เราได้บรรลุ สิ่งที่เราผ่านมาทั้งหมดในชีวิต ก็เป็นแค่เศษเสี้ยวของสิ่งที่สามารถเป็นไปได้ ผมอยากให้คุณตั้งเป้าหมายที่จะทำให้ชีวิตของคุณนั้นมีความหมาย บางสิ่งที่จะทำให้ชีวิตของคุณ มีเป้าหมายและทิศทางของมัน เป้าหมายที่ตัวคุณเองอยากจะทำให้มันลุล่วง เป้าหมายในเรื่องการงาน เป้าหมายในเรื่องการเงินที่คุณอยากจะบรรลุ และการช่วยเหลือสังคม มีบางคนเคยพูดเอาไว้ว่ามันน่าอับอายที่จะตาย จนกว่าเราจะสามารถสนับสนุนหรือช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ของเราได้ ความฝันของคุณคืออะไร คุณอยากจะทำอะไรกับชีวิตของคุณ โลกของเราจะเป็นยังไง ถ้าทุกคนได้ทำตามความฝัน ชีวิตจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ยุ่งยากเหมือนที่พวกเราคิด ชีวิตของพวกเราทุกคนเต็มไปด้วยความฝันและเรื่องราว โลกเราเมื่อก่อนก็ไม่มีอะไรเลย แต่ทุกสิ่งที่ดำรงอยู่ โรงแรมห้าดาว เครื่องบินมันไม่เคยมีมาก่อน ทุกสิ่งอย่างที่เราเห็นในทุกๆวัน คอมพิวเตอร์ หรือโทรศัพท์ ทุกสิ่งที่เราเห็นนั้นมันเกิดขึ้นเพราะคนที่มีความฝัน บางคนมีความฝันที่ให้คนขึ้นมาพูดบนเวที และทำให้เสียงของเขาดังก้อง ให้ทุกคนได้ยิน โดยที่เขาไม่จำเป็นต้องตะโกนอะไรเลย บางคนมีความฝันที่จะเคลื่อนย้ายจากสถานที่หนึ่งไปอีกสถานที่หนึ่ง รวดเร็วและปลอดภัย เขาเลยสร้างยานพาหนะต่างๆขึ้นมา เสื้อผ้าที่คุณสวมใส่หรือเก้าอี้ที่คุณนั่งอยู่ ทุกอย่างนั้นถูกสร้างมาโดยความฝันของใครบางคนทั้งนั้น สถานการณ์ในอุดมคติของทุกๆคนเมื่อชีวิตมาถึงจุดจบ นั่นก็คือจะมีสมาชิกในครอบครัวมาอธิษฐาน ในระหว่างที่คุณกำลังจะจากไป เราจินตนาการดูว่าคุณนอนอยู่บนเตียง และกำลังจะตาย แล้วคนที่ล้อมรอบคุณอยู่ไม่ใช่ครอบครัวของคุณ แต่เป็นความฝัน ความสามารถ และทักษะของคุณที่ชีวิตมอบให้กับเรา และด้วยเหตุผลบางอย่าง คุณไม่ได้ทำตามความฝันนั้น คุณไม่ได้ใช้ทักษะหรือความสามารถของคุณเลย และในเวลาระหว่างที่คุณกำลังจะจากโลกนี้ไป พวกเขายืนอยู่ตรงนั้น พวกเขาจะมองไปในตาของคุณด้วยความพิโรธ และพวกเขาจะบอกกับคุณว่า พวกเรามาหาคุณ พวกเราอยู่กับคุณมาตั้งแต่ตอนเริ่มต้น แต่คุณไม่เคยเห็นค่าของเราเลย มีแต่คุณเท่านั้นที่จะสามารถเติมเต็มให้พวกเราได้ทำให้พวกเรามีชีวิต แต่ตอนนี้พวกเราก็ต้องตาย อย่างไร้ค่า ไปพร้อมกับคุณ ฉะนั้น ถ้าคุณไม่อยากให้มันเกิดเรื่องแบบนี้กับคุณ จงไล่ล่าความฝันของคุณ จงใช้ทักษะและความสามารถที่คุณมีอยู่ให้เต็มที่ก่อนที่มันจะสายเกินไป และจงตระหนักไว้เสมอว่า ชีวิตนั้นแสนสั้น จงรีบทำณตอนนี้ ก่อนที่มันจะสายเกินไป
เวลาคือทั้งหมดที่เรามี วินาทีนี้กับตอนนี้ มันเป็นแค่สิ่งเดียวเท่านั้น ที่พอมันหายไป เราไม่สามารถนำมันกลับมาได้ สิ่งนั้นไม่ใช่เงินทอง ไม่ใช่สิ่งของใดๆ มันคือเวลา เวลาเป็นสิ่งที่วิเศษ มันเป็นสิ่งที่โดดเด่น เพราะเมื่อถ้าใช้มันได้อย่างถูกต้อง มันคือกุญแจสู่ความสำเร็จที่สำคัญดอกหนึ่งเลย มันสามารถพาคุณไปสู่ความสุข สู่การเติบโต สู่ความเจริญรุ่งเรือง สู่ทุกสิ่งที่คุณต้องการ ในทางกลับกัน ถ้าเกิดเราปล่อยให้มันผ่านไปเฉยๆ สิ่งที่เราได้รับจะเป็นสิ่งที่เล็กน้อยมากๆ เพราะทุกครั้งที่คุณตื่นขึ้นมา ทุกวินาทีที่คุณใช้ไป มันคือช่วงเวลาที่คุณไม่สามารถนำมันกลับมาได้ ลมหายใจที่คุณสูดเข้าไปแล้ว คุณจะไม่สามารถได้รับมันอีก เพราะว่ามันไม่มีช่วงเวลาไหนที่จะสำคัญมากไปกว่าตอนนี้ ไม่ใช่เวลาในสัปดาห์ ไม่ใช่ตอนที่คุณเลื่อนขั้น ไม่ใช่ในอีก สามสิบสี่สิบ ปีที่คุณจะเกษียณ มันคือตอนนี้ต่างหาก ความคิดปกติที่เรามีกันอาจเป็นว่า อนาคตย่อมมีความหมายมากกว่าปัจจุบัน ถ้าเรายอมทุกข์ทรมานในตอนนี้ ถ้าเรายอมไม่มีความสุขในตอนนี้ เราจะรักษาสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตเพื่อภายภาคหน้าได้ แต่ในความเป็นจริง เราแก่ขึ้นทุกวัน แน่นอนว่าเราควรที่จะตั้งใจทำทุกอย่างให้เต็มที่ เพราะความสำเร็จมาจากการพยายาม มาจากการตั้งใจ มาจากการสม่ำเสมอ แต่จงจัดสรรเวลามีค่าของคุณให้ดี ให้กับสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกว่าวันนี้มันมีพลัง สิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกว่าวันนี้และเวลานี้มันมีค่า และช่วงเวลาในตอนนี้เป็นสิ่งที่งดงามจนคุณไม่อยากจะให้มันจบ วันนี้จะเป็นวันที่คุณก้าวเข้าหาสิ่งที่คุณต้องการ กลายเป็นคนที่คุณต้องการอยากจะเป็น ไม่มีใครที่จะเอามันไปจากคุณได้ นอกจากตัวของคุณเอง มันไม่มีเพดาน มันไม่มีขีดจำกัด มันไม่มีความต้องการพิเศษ มันมีแค่คุณกับสิ่งที่คุณอนุญาตให้กับตัวเอง คุณคือผู้คุมของตัวเอง มันง่ายมากเลยที่จะโทษสิ่งอื่น โทษสิ่งรอบข้าง โทษคนรอบข้างทุกๆสิ่ง แต่ยกเว้นการตัดสินใจของตัวเอง แต่คุณรู้อะไรไหม คุณน่ะเป็นในสิ่งที่คุณเป็น เพราะว่าคุณนั้นตัดสินใจให้ตัวเองเป็น เป็นสิ่งที่คุณยอมรับให้มันเป็น แต่ถ้าคุณต้องการที่จะเปลี่ยน คุณก็ต้องสร้างความเปลี่ยนแปลง สร้างแผนขึ้นมา แล้วก็เดินไปตามทางนั้น ออกมาจากโลกในหัวของคุณ เข้าสู่โลกแห่งความจริง ลองคิดดูว่าคุณโชคดีแค่ไหน ที่ในทุกวันนี้ยังสามารถใช้ชีวิตได้ และยังสามารถเข้าถึงข้อมูลมากมาย เท่าที่เราสามารถจะคิดได้ เทคโนโลยีที่เสริมสร้างการเติบโต และอิสระที่จะเลือกสิ่งที่เหมาะสมให้กับตัวเอง ทุกอย่างมันอยู่ตรงหน้าของเรา ทุกอย่างมันอยู่ตรงหน้าของคุณ แต่ทำไมกลับไม่โอบกอดมันไว้ล่ะ ทำไมถึงปล่อยมันไว้อย่างนั้น ไม่มีอะไรสำคัญในชีวิตมากไปกว่าการใช้ชีวิต มันจะมีความสุขขนาดไหน ที่คุณจะสามารถเดินบนเส้นทางที่คุณเลือกเองได้ มันคือการมีความกล้าที่จะก้าวข้ามปัญหา ที่จะเผชิญหน้ากับปัญหา ที่จะรู้สึกไม่สบายใจ และในตอนเริ่มต้นมันจะลำบากจริง แต่การเปลี่ยนแปลงมันลำบากอยู่แล้ว มันไม่ง่าย การที่ได้มาในสิ่งที่เราต้องการมันไม่เคยง่าย แต่เมื่อคุณผ่านมันไปได้ คุณจะเข้าใจว่าชีวิตมันคืออะไร จนมันพาเรากลับไปสู่แนวคิดของเวลา เวลาที่เรามีตัวตนอยู่บนโลกนี้ ของขวัญที่ยิ่งใหญ่ที่มนุษย์คนหนึ่งจะมีได้ แล้วพวกคุณมีกันทุกคน อย่าให้มันสูญเปล่า อนาคตมันไม่ใช่เมื่อความสุขจะเกิดขึ้นได้ในสักวัน แต่มันคือการใช้ชีวิตในทุกช่วงเวลาอย่างเต็มที่ที่สุด ตั้งแต่ตอนนี้ไป จนถึงวินาทีสุดท้าย ก้าวต่อไปมันจะต้องดีกว่าก้าวที่ผ่านๆมา อย่าปล่อยให้อะไรก็ตาม มาทำให้คุณปล่อยสิ่งที่สำคัญที่สุดของคุณไป เป็นตัวเองให้ดีที่สุดเท่าที่จะเป็นได้ ใช้ชีวิตในแบบที่คุณอยากจะใช้ ทั้งหมดจะเกิดขึ้นได้ เพียงคุณตัดสินใจ และเห็นค่าของเวลาที่คุณมี สิ่งที่ล้ำค่าที่สุดบนโลกนี้ ก็คือเวลา เวลาที่จะรัก เวลาที่จะใช้ชีวิต ในมุมของร่างกายของเรา มันเป็นการเกิดมาเพื่อรอวันสลายไป แล้วแต่ละคนก็ช้า ก็เร็วไม่เท่ากัน แต่มันก็มีครับบางคน คนที่ใช้เวลาของตัวเองเพื่อช่วยเหลือคนอื่น กี่นาทีกันครับ ที่พวกเราผลาญมันไปวันๆที่เราไม่ได้ทำให้เราเข้าใกล้เป้าหมายของตัวเอง ไม่ได้ทำเพื่อตัวเองเท่าที่ควรเลย ตลอดเวลาที่ผ่านมา เราได้ทำในสิ่งที่วางแผนไว้ได้หรือไม่นะ จดมันลงไป เขียนเป้าหมายของคุณลงไปไว้ให้ชัดๆยิ่งมันชัดเจนเท่าไหร่ คุณจะยิ่งเห็นมันอยู่ตรงหน้าได้จริงมากขึ้นเท่านั้น และมันไม่สำคัญ ว่าวันนี้คุณจะมีแค่สองเป้าหมายเท่านั้น มันไม่สำคัญว่าคุณจะมีเป้าหมายมากแค่ไหนในวันนี้ แต่อย่างน้อยขอให้คุณมีเป้าหมาย ที่จะสามารถทำให้มันสำเร็จได้ เพราะว่านั่นมันสำคัญ มากกว่าการแค่ให้วันวันหนึ่งผ่านไป อย่างไร้ความหมาย มันถึงเวลาที่จะปรับปรุงให้ตัวเอง ขอให้คุณอ่านค้นคว้าและใช้ชีวิตเพื่อทำหลายๆสิ่ง ที่คุณไม่คิดว่าจะทำมาก่อน นั่นคือทั้งหมด มันก็แค่นั้น มันเริ่มมาตั้งแต่ที่คุณเกิดขึ้นมา และทั้งหมดที่คุณทำมันจะอยู่กับคุณไปจนวันสุดท้าย และภาพสุดท้ายของคุณ จะเป็นสิ่งที่ผู้คนจะจดจำคุณไปหลังจากนั้นอีกว่าคุณสามารถผลักดันและช่วยเหลือผู้อื่นได้มากน้อยแค่ไหน คุณทิ้งอะไรไว้เบื้องหลัง บนโลกนี้หลังจากที่คุณจากไป มรดกของคุณที่ไม่มีใครสามารถเปลี่ยนมันได้ ไม่ว่าคุณจะเป็นยังไงจะยอมรับหรือไม่ แต่นี่คือสิ่งที่คุณจะถูกจดจำไปตลอด แต่ตอนนี้คุณอยู่ในระหว่างนั้น เพื่อจะจดจำให้ได้ว่าทำไม ทำไมคุณถึงยังอยู่ตรงนี้ ไอ้ทำไมของคุณนี่แหละ คือเหตุผล ที่คุณลุกขึ้นมาจากเตียงในตอนเช้า มันคือเหตุผลว่าทำไมคุณถึงผลักดันตัวเองขนาดนี้เพื่อก้าวข้ามอดีตที่ผ่านมา มันคือเหตุผลว่าทำไมคุณถึงยังดิ้นรนอยู่ทุกวันนี้ ลองส่องกระจกมองตัวเองดูครับว่าไอ้คนที่มันยืนอยู่ตรงหน้าของคุณเนี่ย ต้องผ่านอะไรมาบ้าง ต้องเจ็บปวดขนาดไหน สูญเสียอะไรมาเท่าไหร่ ต้องอดทนอดกลั้นอะไรไว้บ้าง และคุณเองที่ยืนอยู่ตรงนี้ จะทรยศคนในกระจกนั้นหรือเปล่า เพราะมีแค่คุณ ที่จะเข้าใจ ว่าคนคนนั้น ต้องผ่านอะไรมา คุณเข้าใจถึงเหตุผล เข้าใจถึงความเจ็บปวดอย่างแท้จริง คุณให้คะแนนตัวเองยังไงในการใช้ชีวิต คุณดูแลตัวเองดีไหม คุณปล่อยตัวเองจนเกินไปหรือเปล่า คุณคิดถึงสุขภาพตัวเองมากน้อยแค่ไหนกัน สภาพแวดล้อมของคุณเป็นตัวกำหนดชั้นดี ว่าต่อไปคุณต้องการที่จะเป็นอะไร ว่าคุณพอใจไหม คุณโอเคกับสิ่งที่เป็นอยู่มากน้อยแค่ไหน คุณกำลังทำสิ่งเดิมๆวนซ้ำไปซ้ำมา จนไม่มีโอกาสให้ตัวเองได้เรียนรู้ได้ปรับปรุงตัวเองได้มากพอไหม จนเรื่องความรู้สึก แรงผลักดัน รวมถึงความสัมพันธ์ของคุณเอง ก็พลอยแย่ไปตามๆกันด้วย ทุกๆสิ่งมันส่งผลต่อชีวิตของคุณยังไง มันช่วยสร้างให้คุณดีขึ้น หรือพังทลายชีวิตของคุณลง ลองถามตัวเองดู ผู้คนมากมายจากโลกนี้ไป โดยเหมือนไม่มีร่องรอยอะไรให้หลงเหลือไว้เลย ผลงานของคุณ การกระทำของคุณ และสิ่งที่คุณให้ได้ สิ่งที่คุณหลงเหลือไว้ให้กับคนอื่นหลังจากนี้ ขอให้คุณลองหยุดคิดสักนิดหนึ่ง แล้วใช้เวลาเขียนมันลงไปว่าทำไม อะไรคือสิ่งที่คุณจะทำในชีวิตนี้ ถ้าเหตุผลของคุณมันไม่ได้ทำให้คุณน้ำตาไหลออกมา ถ้ามันไม่ได้ทำให้คุณร้องไห้ นั่นก็ไม่ใช่ ขอย้ำอีกที ถ้าเหตุผลของคุณไม่ได้ทำให้คุณร้องไห้ นั่นก็ไม่ใช่ เหตุผลของคุณควรเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ มากพอที่จะเปลี่ยนภาพจำสิ่งต่างๆของคุณ เหตุผลของคุณ คิดถึงความชอบของคุณไว้ คิดถึงโอกาสว่าคุณจะออกตามหาเหตุและผลของตัวเองได้ไหม เมื่อโอกาสและเหตุผลของคุณมันมาอยู่ตรงกันได้ ก็จงคว้ามันไว้ให้แน่น เพราะชีวิตคือการที่คุณได้รู้ว่าคุณเกิดมาทำไม มันถึงเวลาแล้วครับ ณ วันนี้ ณ ตอนนี้ ณ วินาทีนี้ มันคือเวลาแห่งการเรียนรู้ มันคือเวลาแห่งการเติบโต เพื่อความฝันของตัวคุณเอง คลิปนี้สนับสนุนโดย Caliber แพลตฟอร์มการเรียนรู้บนแนวคิด ความสำเร็จที่เรียนรู้ได้ มีคอร์สเรียนออนไลน์ที่ถ่ายทอดทั้งความรู้และประสบการณ์ของผู้ที่ประสบความสำเร็จจากหลายวงการมามากมายครับ ในรูปแบบที่ย่อยง่ายและเข้าได้ถึงทุกที่ทุกเวลาในราคาที่จับต้องได้ เพื่อเติมเต็มคุณภาพการศึกษาในด้านที่ขาดหายไปของคุณ หากท่านใดสนใจสามารถกดเข้าไปผ่านทางลิงก์ด้านล่างของเราได้เลยนะครับ สิ่งที่มีค่าที่สุดในโลกนี้ คือเวลา เวลาที่จะรัก เวลาที่จะใช้ชีวิต จากวินาทีที่ตัวของเรานั้นเกิดมา และเริ่มที่จะตายลงไปช้าๆในทุกวัน แม้ในวันนี้คุณอาจจะยังไม่เข้าใจ แต่ผมขอพูดอีกรอบ ว่าจากวินาทีที่ตัวเราเกิดมา และเริ่มที่จะตายไป บางคนก็เร็ว และก็ช้าไม่เหมือนกัน บางคนก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ไม่ให้ตายเร็วเกินไป บางคนก็เร่งเวลาให้ต่างคนต่างก็ตายไวกันมากขึ้น กี่วินาที กี่นาทีกัน ที่เราเสียไปในทุกๆวัน และทำในสิ่งที่ไม่เข้าใกล้เป้าหมายในชีวิตของตนเลย แม้แต่น้อย มีไหม ช่วงเวลาที่คุณคิดว่า วันนี้ฉันได้ทำตามแผนของตัวเองที่วางเอาไว้ได้ เป้าหมายในแต่ละวันของคุณ คุณมีไหม มันไม่สำคัญว่าเป้าหมายจะมีมากน้อยแค่ไหน แต่ถ้าคุณทำตามเป้าหมายได้ แม้จะน้อยก็ตาม แต่คุณก็ได้ทำตามแผนในหนึ่งวันได้ มันหมายความว่าคุณใช้ชีวิตได้ตามฝันของตัวเอง จงหาเวลาเพื่อทำให้ตัวเองเก่งขึ้น อ่านให้มากขึ้น ออกค้นหา ออกค้นคว้า ใช้ชีวิตเพื่อทำสิ่งต่างๆ ที่คุณไม่เคยทำมาก่อน นั่นแหละคือทั้งหมด เมื่อคุณเกิดมา นั่นคือวันที่จะถูกระบุเอาไว้ และเมื่อคุณตาย ก็จะมีวันที่ถูกระบุเอาไว้เช่นกัน แต่ระหว่างนั้น นั่นคือตัวตัดสิน ว่าคุณจะสามารถสร้างแรงผลักดันให้กับผู้อื่นได้ไหม คุณทิ้งอะไรไว้บนโลกนี้บ้าง ความทรงจำที่คุณสร้างไว้ให้กับคนรอบข้าง มีเรื่องดีหรือเรื่องร้ายมากกว่ากัน คุณจำเป็นต้องรู้เหตุผล เหตุผลของตัวคุณเอง เหตุผลว่าทำไมคุณถึงยังอยู่ตรงนี้ เหตุผลที่ทำให้คุณยอมแพ้ไม่ได้ เหตุผลที่ทำให้คุณยังเดินต่อไปได้ และทำทุกอย่างออกมาให้ดีที่สุด คุณให้ค่ากับตัวเองมากน้อยแค่ไหน คุณดูแลตัวเองบ้างหรือเปล่า คุณปล่อยเนื้อปล่อยตัวเกินไปหรือเปล่า รักษาสุขภาพของตัวเองไหม พวกคุณลองคิดดู บางคนอาจแก่เกินวัยแล้ว เพราะพวกเขาไม่ใช้เวลาเพื่อดูแลตัวเองให้ดีพอ สภาพแวดล้อมของคุณจะเป็นตัวกำหนดหลายๆอย่างในชีวิต คุณคิดว่าคุณมีสิ่งรอบข้างที่น่าพอใจไหม และคุณพอใจกับมันหรือเปล่า ทุกวันนี้คุณได้ทำสิ่งที่คุณพอใจได้หรือเปล่า คุณได้ฝึกจิตใจของคุณให้เข้มแข็งไหม คุณทำในสิ่งที่ผลักดันตัวเองได้ไหม จงใช้เวลาในการรู้ถึงตัวเอง พัฒนาจิตใจ ความสัมพันธ์ สิ่งที่คุณมีในตอนนี้ มันส่งผลกับคุณอย่างไรบ้าง มันเป็นพิษกับคุณหรือไม่ มันทำลายคุณ หรือมันช่วยให้คุณสูงขึ้น และคุณจะเอายังไงกับมัน ผลงานของคุณ การกระทำของคุณ อะไรคือสิ่งที่คุณจะให้กับโลกใบนี้ อะไรคือสิ่งที่คุณจะให้กับคนรอบข้าง ในชีวิตคุณต้องการที่จะทำอะไร เวลาที่คุณยังเหลืออยู่ในตอนนี้ คุณสามารถทำอะไรได้อีกบ้าง ขอให้คุณคิดให้ดี เพราะว่าเวลาของคุณมีจำกัด และมันเดินไปเรื่อยๆ ในทุกครั้งที่คุณหายใจเข้าและออก ให้เสียงภาษาให้เสียงภาษาไทยโดย Spark MiND ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ และอย่าลืมนะครับ Spark MiND จุดประกายเล็กๆที่ยิ่งใหญ่ เริ่มได้ที่ตัวคุณ